สวัสดีมิตรรักทุกท่านนะครับผม ในวงการ พระเครื่องนะครับ ประเภทที่เป็นพระเก่าวัตถุโบราณนะครับจะมี พระเครื่องอยู่อย่างหนึ่งที่มีราคาถูกนะครับถูกมากนะครับ ถูกชนิดว่าผมไม่เคยซื้อมาแล้วขายได้เลยแจกอย่างเดียว นะครับมีเยอะแยะมากมายในสนามพระนะครับเดินสนามไหนต้องเจอนะครับส่องดูตู้ไหนต้องเจอนะครับราคา แพงถูกต่างกันแต่ส่วนมากจะเป็นราคาที่มินิมัมที่สุดนะครับ และก็ใช้ในการศึกษาพระได้ดีนะครับแต่ว่าชื่อไม่ค่อยดีเลยนะครับเขาเรียกว่า พระแก้บนนะครับหรือเรียกว่าพระชัยวัฒน์อยุธยานะครับแล้ว องค์เนี่ย สมบูรณ์นะครับจนต้องเอามาทำคลิปนะครับเพราะปกติจะเจอไม่ค่อยสมบูรณ์ แบบนี้ นะครับในปกติแล้วพระชัยวัฒน์ที่เราจะเจอนะครับก็ค่อนข้างจะ มีดินที่โดนล้วงหายไปนะครับองค์นี้ดินเต็มนะครับ อ่า และสิ่งที่ท่านจะได้ก็คือการศึกษาสภาพ ตะกั่วเก่านะครับมีทั้ง อ่า ออกดำนะครับ ออกประหลอดนะครับสนิมแดงนะครับมีให้ท่านได้ศึกษาหลายแบบนะครับพระเหล่านี้ถูกสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางถึงตอนปลายนะครับ ก็สร้างกันแถวแถวบึงพระรามเนี่ยแหละครับถวายกันเป็นพุทธบูชา นะครับใครจะไปสร้างใครจะไปทำบุญที่วัดนะครับเข้าวัดนะครับก็จะไปจ้างช่างนะครับให้สร้างหล่อนะครับถวายวัดปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็น มีเรือ เขาเรียกว่าเหลือร่องเหลือลอยนะครับ ก็จะอยู่ในชุดสังฆทานบ้านเราเป็นพระพลาสติกองค์เล็กๆเนี่ยแหละครับแต่สมัยอยุธยาเนี่ยเขาใช้พระแบบเนี้ยนะครับ และการหล่อก็แสนจะบางซะเหลือเกิน นะครับแม้แต่ผมเองเนี่ยที่จบมาทางสายงานโลหะโดยตรงเนี่ย ก็ยังต้องอึ้งนะครับว่าโอ้โหนี่คนอยุธยาหล่อบางได้ขนาดนี้ เลยหรือครับนี่คนสมัยนี้ยังทำยากเลยนะครับด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันแล้วก็เป็นพระที่ ผมเชื่อว่า บรรดาผู้สะสมพระนะครับหรือว่าบรรดาเซียนพระทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเซียนใหญ่เซียนเล็กเซียนสนามเซียนโต๊ะ นะครับผมก็ศึกษา พระเนื้อโลหะเริ่มจาก นี่แหละครับ อ่า โลหะตะกั่วเก่าศึกษาจากพระ ชัยวัฒน์ครับ มีไว้ก็ดีนะของโบราณ
ฝากกดถูกใจและติดตามเพจรัตนะพระเครื่องไทยไว้เพื่อไม่ให้พลาดรับชมอัปเดตใหม่ๆจากเพจนะคะ ขอบพระคุณค่ะ